สวัสดีครับอยู่กับผมโบจิยังไง
เอาเลยภูมิเปิดช่องให้กูเลยเอาเลย
อ่าสวัสดีครับอยู่ผมโบจิครับวันนี้ก็เราจะมา reaction League of Legends New Champion Briar ครับผม
มึงต้องมึงต้องบอกว่า
<laughs>
แล้วก็ผมเรียกผมว่าโจกูเปิดคลิปอย่างนั้นเออเออมึงมึงเออมึงต่อต่อท้ายด้วยต่อท้าย
อ๋อไม่อ๋อ เออแล้วก็อย่าลืมเรียกผมว่าโจนะครับผมชื่อโจนะใครยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่อ
เออ
JOJIYA นะครับ
เอ อนั่นแหละไอสัตว์ต้องทำมาหาแดกกันอย่างนั้นไอ้เหี้ย ตรงนี้ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกภูมิพูดไปครับดูเลยไม่ต้องพูดเองดีมีคนเปิดคลิปให้กูไม่ต้องเหนื่อยเลย
เชี่ย
อ่าก็คือในตัวอย่างที่กูดูกับมึงไปตอนนั้นน่ะภูมิที่มันอยู่ในคุกแล้วมันออกมา
เออ
อ่ะไหนดูดิเป็น cinematic แหละอันเนี้ย
เชลเทีย
ตาโตเลย
เรียบร้อยมึงโดนแดกเนี่ยเอ้า
You're escaping too?
เอ้าน่ารักเลยทีนี้ แล้วก็หนีมากันเหลือ เมื่อกี้มันพูดอ่ะ
อะไรกันดี
เออ น็อกซัดนี่ Escape Buddy เฮ้ยมันเป็น มันเป็นตัวละครที่น่ารักเหรอเฮ้ยอ๋อมัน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 
เออ
มันมันมันแกะออกได้อุ้ยมันนี่เป็นตัญญาเลยมันนี่อุ้ยไอ้เหี้ยขาดครึ่งเลยแต่ขาดไปชิ้นๆเลยเหี้ยโคตรเท่อะชิบหายแล้ว
เฮ้ย แกออกใช้ลิ้นคู่เลย เฮ้ย
ชิบหายแล้วกูหนีดีกว่าไอ้เหี้ยกูไปแล้ว เออนี่
ก็กลายเป็นหัวไก่แล้ว
ไอ้เหี้ยเขา เฮ้ยแต่เขาเขาเอ้ยเหี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนวัยรุ่น teenage อะใครเคยดูหนังพวกแบบ teenage ที่สองพันบ้างเป็นแบบนั้นเลย เขาเซ็นเซอร์ได้ดีนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดติ๊ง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 ไอ้งงงงติ๊งงงติ๊งงง
ติ๊กติ๊ก เฮ้ยตีเหรอตีคำรามเหรอ
เออไอ้เหี้ย ใช่ปะ ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน
ไม่ไม่ยังไม่ใช่อันติ
เดี๋ยวดูดูก่อนเฮ้ยมันจะฆ่ากูไหมเนี่ย อ๋อคือมันก็
Fun.
มันก็เป็นคนปกติปะ
เออ
ได้กันไหมเนี่ยพวกมึงได้กันไหมเนี่ย <laughs> อ๋ออุ้ยเหมือนตอน่แรกอ่ะกูไม่นึกว่าตัวละครจะมาทรงนี้
เย
ทรงมันเหมือนวัยรุ่น
เออ
teenage อ่ะใครเคยดูหนังพวกรุ่น teenage ยุคสองพันเป็นแบบหนังวัยรุ่นหนังชีวิตแบบแบบนี้เลยภาพอะไรแบบนี้เพลงแบบเนี้ย เพลงล็อกล็อกแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ย เออเขาทำเขาทำดีเว้ย เขาทำดีเว้ยเขาทำดีเว้ยอ่ะดู skill มันเลยดีกว่า ดู skill ต่อเลยดู
อยู่
skill ต่อเลย Champion Spotlight ภาษาอังกฤษกูอ่านไม่ค่อยออกหรอกมึงก็อ่านเอาเองแล้วกันนะเหี้ย อ่ะ เฮ้ย passive กูกำลังดูท่ามันอยู่มันเอาตีนเตะด้วย
แบ็คกูบอกแบ็ค ภาษีมันคืออะไร
passive มันเหรอเออมันจะไม่ regen เลือดตามธรรมชาติแต่มันจะตีดูดเลือด
เออ อ๋อคือตีตัวด้วยแต่กำเนิดเลย
อ๋อคือคือคือถ้าอยู่เฉยๆจะไม่ regen เหมือนตัวปกติ
อ่า
อืม
ใช่ไหมอย่างที่แม็กบอกตอนนั้น เฮดรัดเอาหัว
เฮ้ย stun ว่ะ
อันนี้พุ่งเข้าไปตัน
ชนเหรอ ฮีทละฮีทรัด เอาตีนไปเตะเลยโคตรเท่เขาแสดงเขามีตันแล้วนะครับ
เออ
เนี่ยตัวแม่ง
ตัน
สามารถกด
ตัวแม่งน่ารักดีว่ะ
กดใส่ใส่พันธมิตรได้ด้วยนะ
เหรออุ้ยนี่ไงนี่ไงกลายเป็นแบบอันนี้เลยเป็นมีดคู่เหมือนใน
เออ
อันนี้คือ
มอนฮัน
โอ้
ปล่อย ปล่อยแล้วมันจะแบบว่าคลั่งอ่ะแล้วมันจะมี skill กัดเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ Blooding Frenzy นะครับ Snack Attack
skill กับ
<laughs> ไอ้เหี้ยอ๋อนี่ไงกัดจริงด้วยแม็กนี่ไงกัด
อืม
Blooding Frenzy โอ้โหเท่ว่ะ
เท่เท่ไอ้นี่ skill กรีด
อันนี้อะไรอ่ะปุ๊บกรีดเออ
เกตเกต
เออ
โคตรเท่เลยไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าเรากด skill สอง skill หนึ่งกับสามเปลี่ยนไหมหรือเหมือนเดิม
ไม่เห็นเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ๋อ แต่ก็ก็กรีดใส่ก็ผลักศัตรูเดี๋ยวก็นะขอดูใหม่หน่อย
มันเป็นชาร์จอะต้องชาร์จได้เหมือน
อ๋อ
skill ไซออนอะ ถ้าเกิดว่าเรา
แต่ผลักผลักแล้วไปโดนกำแพงนี่จะตันเนี่ยนี่
ถ้าถ้าถ้าเราแบบว่าชาร์จชาร์จชาร์จนานๆอะมันจะผลักได้
อันนี้ R โอ้โห
อุ้ยโหดกว่าเดิม
เจีย กลายเป็นแบบเร็วกว่านี้อีกอะคิริโตะอะ
เออ
เฮ้ยเท่ดีนะแล้วก็ลงมาแบบระเบิดพื้นด้วย ดูเลือดหมดทุก skill ไหมเนี่ย
แบบอันนี้คือเตะล็อกไหมหรือว่า
หมดนะ
เออมันล็อกไหม
เด็กเอา
ไม่รู้อ่ะ
คือมันคือมันคือมันล็อกไว้ก่อนแล้วจะโดดไปตามเลยหรือเปล่าที่กูสงสัยเนี่ย
เออ
คือมันโดนแล้วมันจะพุ่งไปใส่ตัวที่มันโดนเลยไหมหรือว่าก็แค่แบบเปิดไปเฉย
ไม่ไม่รู้อ่ะมันกูก็รู้เท่าที่พอพอที่พวกมึงรู้แหละ
ๆมึงดูเยอะกูอีกนะเอาจริงอะตอนนี้ที่มึงพูดอะ <laughs> มึงรู้ตัวไหมว่ามึงเยอะกว่ากูอีก อันนี้ skin
เอ้ย skill
อะไรอะไออันนั้นป่ะไอ
ไอ้นั่นไงเต้นไป
Street Devil อะไรอะ Street Street Devil เออ
ใช่ ใช่
เออเออเท่ดีไหมวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยที่เนี่ยน่าจะต้องเสียตังค์แล้วล่ะเงี้ย
เสียตังค์ใช่ไหม เสียตังค์ไหม กรีดเอ้ยเท่เท่ว่ะตอนกรีดเป็นหน้า emote อะเออเท่ดี กูน่าจะใช่แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู gameplay แบบเต็มๆเดี๋ยวน่าจะน่าจะรู้ อ่ะ
เนี่ย
ตัวป่าเฮ้ยมันทะลุกำแพงแล้วด้วย
เดี๋ยวเป
skill อะไรอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยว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 
skill skill เตะปะ อ๋อ skill สอง
เฮ้ย skill สองทะลุมาได้ด้วยเหรอ นี่ก็ฟาร์มง่ายดิ ดีกว่าลีซินดิ
นี่ไงมีโมบิลไง
มีโมบิลโมบิล
แต่ที่ซีหนาจัดเลยนะ
อืมซีซีมันมันมันเป็น
ซีซีเยอะจัด
assassin ใช่ไหมเนี่ย เป็นแอดที่ซีซีเยอะ
น่าจะแทงนะ fighter tank นะกูว่า
เฮ้ย จริงเหรอ fighter tank เหรอ เป็น fighter เฉยๆวะ
ไหนติมันใช่เราดูมันใช่ติ
เอออยากอยู่มันใช้ ulti
มัน
เออแต่โม
assassin fighter ปะ assassin fighter ปะ feel คล้ายๆยิแต่ว่าเป็นยิที่แบบดูดเลือดมากกว่า
เออประมาณนั้นแต่ปีซีซีเยอะนะ จริงๆอะซีซีก็
เออซีซีเยอะจัด
ซีซีเยอะเลยล่ะ
โคตรน่าเกลียด
โอ้โหตีอย่างแรงโดนเดิมแน่นอน
โอ้ ตัวละครของเอลนี่ออกมาถี่เหมือนกันนะทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป
เออมันมัน ไอ้นี่แหละ
ถี่มันก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้
โอ้ อะไรอ่ะมันมันมันล็อกเหรอหรืออะไรเมื่อกี้
ulti มันปาเหมือนอันนั้นน่ะเหมือน ulti แอดอ่ะใช่ไหมใช่
อ๋อแต่อ๋อใช่แล้วมันพุ่งไปได้เลย
ใช่ใช่คือโอ้พุ่งไปได้เลยโอ้ไกลเหมือนกันนะนี่เออใช่
เหมือนเหมือนเวก เวกเวอร์ชันที่ไกล
เออมันเออเหี้ยเออพูดแล้วแม่งแม่งเอาเวกมาผสมแม่งเวกเลยนี่แล้วก็บึ้มลงมาแล้วก็ฟัน
เออ เวกเลยแหละ
โอ้ไอ้เหี้ยขี้เกียจ
เอาแล้วคือว่าอีกฝั่งมันเข้ามันอยู่ในบ่ออะ
แล้วก็ไปไงแล้วก็ไปเลยไง
<laughs>
ก็ไปเลย
เราเข้าไปเลยไงแค่นั้นเองอ่ะ เอาไปไปได้สู้ได้สู้เนี่ยไหวไหมดูเลือดเห็นดูเลือดหน่อย
โอเคโอเคเพื่อน น่าน่าน่าจะทั้งแบบเนาะเมื่อกี้ดูจากเหตุการณ์ไทยน่าจะทั้งแบบ
เอออาจจะทั้ง
คิดว่า
ทั้งแบบเลยเออก็เป็นไปได้นะตั้งแบบแม่งโหดอยู่นะปาไปโดนอย่างเงี้ยไปแก๊งได้เลย ไอ้เหี้ยตัวซีซี
หรือไม่ก็ไม่ไม่ทั้งแบบก็กลางๆอ่ะมีอยู่สองอย่าง
เออ slow ด้วยมั้งนะใช่ไหมทุบลงไปแล้ว
น่าจะสอง
slow ด้วยมั้งตัวซีซีเลยอ่ะ
เออ
มันไม่ได้อึดขนาดนั้นเว้ยแม่มึงเห็นไหมมันไม่ได้อึดเลยนะเว้ยดูจากเลือดของมัน
ดูดเลือดสู้นะ
เออมันดูดเลือดสู้
แต่มันมันมันดูดดูดเลือดแรงเฉย
เออมันดูดเลือดแรงเว้ย โอ้ย
ดูดูดเลือดดิ
โอ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้มีเดดแดนนั่นน่ะไอ้เช่นดูดเลือดแรงนะ
เดี๋ยวยังอายอ่ะ
อ่านี่นี่
ดูของอะดิ
เออของมันแค่นี้เองนะเว้ย
ของเหมือน fighter เนาะ
ของมันมีรุนคิงกับอันเนี้ยเออของมันเป็น fighter เลยอ่ะของมันคือ fighter เลยเว้ย ก็น่าจะพอๆกับออกออกเป็นแจ็คแหละตั้งเงี้ยออกของคล้ายๆแบบแจ็ค ไป ulti ไปปั๊บปึ๊บ
ๆเตะ
แล้วก็อ๋อมันเลือกได้ว่าจะมาไม่มาเหมือนลีซินมันคือ
เออ
ulti ลีซินผสมเออมันคือ skill หนึ่งลีซินผสมเบกผสมกันมั่วหมด
ก็วาก
เออ
วากใส่
เนี่ยแล้วก็พอกดแล้วเหมือนพุ่งพุ่งมันพุ่งใส่โอ้เหมือนจะวิ่งเข้าหาศัตรูเร็วปะเวลามันแบบถอดอันนี้ออกอะแบบอืมดึงอันนี้ออกอะ
เออใช่ใช่อารมณ์มันก็ บ้าแล้ว
เหมือนบ้าเหมือนบ้า เออเออน่าสนใจดีเว้ยกรีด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 
คูลดาวน์สั้นดีนะหกวิเอง
เออ โอ้โหตีนน้องสวยมากสวยกว่า <laughs> ชูดิโป่ง
<laughs>
<laughs> คอกี้
เกิดความอีก
สวยกว่าคอกี้เออเออโอเคโอเคเท่เท่เท่กูว่าตัวนี้ดีนะแต่กูรู้สึกว่า skill บางอันก็ยังดูจำเจอยู่นะ ulti มันอะกูว่าจำเจเว้ย
อืม
อันเดียวเลยมั้งเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่า ulti มันดูจำเจไปหน่อยอะนึกออกปะมันดูมันดูเป็นเวกอะมันมันเหมือนเวกมากๆอะ มันมากจริงๆนะเว้ยมันเหมือนจนเกินมันน่าเกลียดอะถ้าถามกูนะ
เออ ปา skill แล้วก็พุ่งไปได้
อืม
ไอ้แค่เนี้ยแบบไกลกว่า
ไกลกว่าแต่กูว่ามันก็เป็นตัวละครที่ดีนะถ้าถามกูนะเป็นดีไซน์แบบเออดีไซน์ดูน่ารักดีดูเป็น ตัว fighter ดีอ่ะ ก็เท่ดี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 แค่ไม่พอใจที่ ulti มัน มันดูลอกการบ้านเข้ามาเยอะไปอ่ะนึกออกไหมมันดูไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองเท่าไหร่เลยนึกออกปะ ulti มันลอกเกินไปถ้าถามกู
เออ
แต่มากูก็ไม่เล่นอยู่แล้วกูรอดูพวกมึงเล่นแล้วกันนะเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแค่นั้นเอง <laughs>